อ่าครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับมาอยู่กับช่องบองจิ๊ คนสุรินทร์คือเก่าครับผม อันนี้ทอดไข่ดาวนะครับวันนี้ <laughs> ผู้เล่นครับ
ไม่ต้องรอน้ำมันมันเดือดหรอกอันเนี้ยเพราะว่าเราจะบี้บี้มันไปก่อนนะมันก็เดือดเอง
ก็คือนี่จะผัดผัดหมี่ก่อนครับผัดหมี่ที่ว่าหมี่ผัดหมี่ธรรมดากินกับส้มตำเนี่ยแหละครับครับผม ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะ อืม ทำไมต้องใส่ไข่ครับ
อยากใส่ค่ะ
มันจะเพิ่มความนัวเนาะ
อืม
อืม ตอบง่ายๆอยากใส่อยู่
<laughs>
ก็ใส่ไข่มาเพิ่มให้มันหอม อืม อ่าผงรสชาตินิดนึงครับ ใส่น้ำตาลเนาะเพราะว่า มันผัดหมี่มันต้องออกหวานอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
อืม ใส่ผง คนอร์ครับนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทราย <laughs> น้ำตาลทรายอีสานนิดนึง ขาดไม่ได้ครับ ซอสหวานครับผมในซีอิ๊วดำครับผมนี่ครับ ซีอิ๊วไป แค่นี้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะเพราะว่าเราผัดถ้ามีขาวมันจะน้ำมันจะดูดไปนิดนึง นี่ เรียบร้อยครับทีนี้ก็เจือดใส่เส้นลงไปครับเจือด
ที่ผัดมาจากบองจิ๊นะ
อืม ผัดหมี่ประมาณนี้แหละครับมันมี ขายตามตลาดเขาก็ทำประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าอยากให้มันเส้นมันดำกว่านี้ก็ใส่ ซอสหวานเยอะกว่านี้ เส้นก็จะดำเนาะครับ นี่ก็ผัดจนกว่าน้ำมันจะแห้งเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมาดูกัน
พอน้ำแห้งปั๊บ ก็ขายได้แล้วครับโรยด้วยต้นต้นหอมเนาะจบเลยไม่ใช่ต้นหอมเนี่ยต้นนะนะ
ต้นหอม
ต้นนะที่มันใช่ต้น
ถั่วงอกอ่ะ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งถั่วงอกก็ได้ อ่าอะไรนะกุ้ยช่ายต้นกุ้ยช่ายครับโรยหน้าจบเลย
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ยังไม่เงียบเลย
อ่า จนน้ำแห้งครับ <coughs> ถ้าใครอยากให้สีสันมันน่ากินนี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปเยอะเนาะแต่เผอิญว่า อ่าไม่ค่อยชอบซีอิ๊วดำเยอะเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวมันจะขิวไปเหม็นขิว สีสันเอา นี่ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
รอให้มันแห้งก่อน
ที่จริงก็แห้งแล้วนะ นี่ครับลงไป เหมือนเส้นขนมจีนเนาะแต่ไม่ใช่ครับเป็นเส้นหมี่ครับ เรียบร้อยครับร้อนครับผม กินร้อนช้อนช้อนกระผมเอง นี่ครับ
กินกับส้มตำอันนี้แค่ซองเดียวเองนะ
กินส้มตำกันเลย กินส้มตำก็อร่อยเดี๋ยวจะกินเองก็อร่อยครับถ้ากินเองก็ไปปรุงเพิ่มพวกอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า
พริกป่น
พริกป่นหรือใส่น้ำปลาหรือเขาเรียกว่าพวกมะนาวเนาะบีบใส่ เหมือนคล้ายๆผัดไทยนั่นแหละครับ ปรุงใส่ นี่โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมตำส้มตำต่อครับ ครับ อ่ามาตำส้มตำกันก่อนครับ <coughs> ใส่พริกลงไปพริกจินดาแล้วก็ลูกโดดครับผมแล้วแต่ความชอบบางคนชอบพริกแห้งก็แล้วแต่ตามสไตล์นะครับ อันนี้ใส่กะปิไปนิดนึงเนาะเพิ่มความหอม ความนัวครับแล้วแต่คนชอบนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยใส่อันนี้กัน ส่วนใหญ่เป็นตำตำลาวมากกว่าตำประเทศลาวครับเขาจะใส่กะปิ นะโอ้โห
ฮะ
เผ็ดกันไหมเปล่า
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอ่ะ นี่ลิ้น ลิ้นต่อมรับรส ความเผ็ดไม่ทำงาน
ผงนัว
อ่ะเดี๋ยวก็จะหาใส่ผงนัวเยอะซูมใกล้เฉยอย่างนี้ แต่ไปร้านร้านนี้ร้านเยอะกว่านี้นะ ร้านมันใส่เยอะกว่านี้ อืม อ่านี่เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับต้องใส่ เส้นมะละกอด้วยนิดนึง นี่ครับตามไปเลยครับไม่ต้องสนใจครับผม ไม่ต้องสนใจห้องข้างล่าง <laughs> เพราะเขาด่าอยู่แล้ว นี่ครับ
เราก็เกรงใจเขาอยู่
เดี๋ยวจะมีคนถามว่าทำไมไม่ใส่อ่า
กระเทียม
กระเทียมด้วยเพราะ
คิดว่ากินส้มตำใส่กระเทียม
อ่า เพราะว่ากระเทียมที่จริงมันก็เพิ่มความหอมนั่นแหละครับมันแต่มันกลิ่น
ใส่ก็ได้อันนึง
กลิ่นมันจะแรงนะแต่ไม่เป็นไรแล้ว เดี๋ยวใส่สักหน่อยครับ ให้มันครบสูตร กระเทียมนี่ก็ช่วยดับกลิ่นได้นะดับกลิ่นพวกคาวของ ปลาร้าเนาะ ได้ครับ อันนี้ต่อไปก็คือ ใส่อ c เซสซอรี่ครับ อ c เซสซอรี่อันนี้มะเขือเปราะครับผมมะเขือเปราะเจ้านี้สวยสวยครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเออเนี่ยขาวโบ๊ะเลย
ได้มาจากอันไหนคะ
อันนี้ได้มาจากของฟรีครับไปซื้อไปซื้อลาบเป็ดเขาว่า
ลาบเป็ด
อ่ามีผักนะลูก เอาหยิบไปได้เลย ด้วยความที่ชินครับนี่ว่าของ
บุฟ
เขาแถมมาให้ฟรีเนาะ
บุฟเฟ่
หยิบ
บุฟเฟ่ผัก
บุฟเฟ่ผักหยิบเกือบหมดครับก็เลยบอกแม่ว่าแม่ขอโทษครับ พอดีมือกว้างไปเลย <laughs> หยิบทีเต็มเลย แต่ไม่ได้หยิบเขาเยอะหรอกครับ หยิบให้พ่อกินนั่นแหละแต่อันนี้คือเรามาไม่ได้กินเนาะแล้วก็เลยมาตำเป็นส้มตำแทน อืมอันนี้ตำมะเขือนะครับไม่ได้ตำบะคุง
เสียดายอ่ะใส่หมดเลย
<laughs> เสียดายก็เลยใส่ให้หมดเลยครับ พอตำกินเองเนาะฟรีสไตล์ ขาดไม่ได้ครับมะเขือส้มหรือมะเขือเทศครับ มะเขือเทศนี้อันนี้เป็นลูกเล็กเนาะลูกเล็กที่เขาชอบไปตำส้มตำเนาะ อืมแล้วก็อันนี้ ก็บี้ครับบี้พอแตกเนาะใช่ไหม
ค่ะ
เออ แล้วก็ต่อไปก็คือ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำน้ำตาลปี๊บแต่ปี๊บโดนขโมยไปอบฟางเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่น้ำตาลทิ้งไว้ให้โอเคนะพอประมาณ โอเค ทีนี้เราใส่น้ำนัวครับน้ำนัวก็คือไม่ใช่ผงนัวนะครับ
มะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกครับผมพอประมาณ นี่ครับ
เดี๋ยวจะเข้าตู้เย็น
แล้วก็ต่อไปก็คือ
ต่อไปน้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา พอประมาณครับ บ้านนี้จะกินเค็มนิดนึงนะฮะ แล้วก็ปลาร้า นี่ปลาร้ายี่ห้อไหนครับ ยี่ห้อสิริพรนะครับผม ยี่ห้อนี้มีทั่วประเทศไทยครับ เพราะยี่ห้อนี้มัน มันหาซื้อง่ายแล้วก็รสชาติ รสชาติใช้ได้ครับอร่อยครับ อืม บี้อ่าน้ำตาลทรายเนาะ
น้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บ
เป็นได้ตาลปี๊บ อืม ทีนี้ก็ชิมครับ ชิมว่ารสชาติได้ไหมแล้วก็ใส่เส้น เส้นแล้วก็ตำคลุกเคล้าจบเลย อืม
อืม หวาน
หวานใช่ไหม แสดงว่าใส่น้ำตาลเมื่อกี้เยอะเกิน
โอ้ยลืมใส่มะนาว พอใจมันไม่เปรี้ยวอะ
ครกมันใหญ่นะครับมันก็เลยต้องปรุงเยอะๆหน่อย ใหญ่มากครกเลยให้ดู นี่ครับ ครกใหญ่มาก อืม ดูสีสัน วันนี้ไปทำเล็บใหม่ด้วยครับ เล็บมัจจุราช โอเค
ความชอบไม่เหมือนกัน
นี่เรียบร้อยครับทีนี้ก็เหลือแต่เส้นบักฮุ่งครับ อ่าน
อืม
อ่ะจั่วลงไปครับ นี่มะละกอ ลูกหนึ่งเลยนะหนึ่งลูกหนึ่งลูกเล็ก ฟักได้แค่นี้ครับ
ถ้าใส่พริกเยอะมันจะไม่เผ็ดอ่ะ
แล้วก็นวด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 ครับผม
พอแล้วค่ะ อย่ายั่วอย่ายั่วอย่ายั่วเยอะเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าพ่อให้
เรียบร้อย
ใส่ถาดเก่านี่แหละ
ดูสีสันครับ สีสัน สีสันนี่บอกเลยว่า ไม่ขี้แตกก็ไปโรงพยาบาล โอเค ไปเลยครับเดี๋ยวไปติดตามชมตอนทานเนาะ ครับ
สวัสดีค่ะ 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 ผู้ติดตามทุกท่าน สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน
เบียร์เย็นเลย
พี่ มากินส้มตำรอบอ่ากี่ทุ่มวะ ไม่ได้ดูเออกี่ทุ่มวะ กี่ทุ่มแล้ว สอง
ช่วงทุ่มกว่า
ทุ่มครึ่งค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ดึกๆแล้ว
พูดเสียงเบาใครได้ยิน <coughs> ของ
เกรงใจข้างบ้าน
ของบ้านเออพูดแค่นี้นะ
เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าพ่อให้
ไม่ใช่ พูดเหมือนพูดกระซิบเลยนะ
แล้ว
เราก็พูดธรรมดานี่แหละของแซ่บมามามากินน้ำกันเร็ว
โอ้ยอยู่ก็ได้ อยู่พูดอะ นี่นะคะ มาทานด้วยกัน
เลยกินข้าวเป็นอาชีพ
อืม เพราะว่า เมื่อตอนเย็นไปกิน
อันนี้ไป <coughs> แวะข้างทางเห็น
เมื่อตอนเย็นไปกินอะไรนะ ไปกินอะไรนะ เหนียวเหนียวอะ
เหนียว
อะไรนะที่เรากินอะ
คิดให้ออก มีคำว่ายวนด้วย
เขาเรียกอะไรนะของอุบลนะคะ
ขึ้นด้วยแล้วก๋วย ก๋วยจับยวน มีนี่นะครับ ร้อนๆเนี่ย
ช้อนพ่อช้อนแม่ให้มาอร่อยที่สุดแล้วค่ะ
เอ๊ะ <coughs> อะไรนะ
ใช่
พูดอะไรไม่ลืม
ก็ช้อนพ่อช้อนแม่ให้มา
ไม่ใช่ ก็เรื่อง
ที่ใส่พริกเยอะมากไม่เผ็ด คุณมีจิ้งหรีดของคุณนะอยู่ในตู้เย็นอะ
อืม
ที่ซื้อจิ้งหรีดมาพรุ่งนี้ก็จะตำน้ำพริกจิ้งหรีด
โอเคแถมให้อยู่ตั้งเยอะ
ของคุณที่มีซอสนะคะของที่ของที่ไม่มีซอส
ใช่ไหมใช่ไหม อืม
เออที่จะตำน้ำพริกจิ้งหรีด
กินนี่ก็แซ่บเลยอ่ะ
กินกับผักลวก อ่า ผักสดอ่ะ
ไหมนะ ตัวอะไรนะ
ผักลวกเมื่อเช้า
ดักแด้ดักแด้
อยู่ในกระดาษฟอยล์
นี่จิ้งหรีด
อืม อืม
อืม แกสดมาก ไม่อยากให้เข้ากล้อง เดี๋ยวมันทิ้งมาฮะ เสร็จผมก่อน ขับมอเตอร์ไซค์เสียทรงนี้ ทานจิ้งหรีดครับ
อืม ที่ไม่กล้ากินเลยดักแด้ตั้งแต่ผิดสำแดง ตั้งแต่กินวันนั้นปวดหัว
อืม อืม
น่าจะกินเพราะว่าที่ไปกินคู่กับใบนั่นหรือเปล่าคะใบมะกรูดอะค่ะ เอาเอ๊ะ ซื้อเขาเวลาส้มตำกันมันไม่ค่อยถูกปากเรานะคุณเนาะ ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามหกร้อยกว่าคนนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เขา เขาก็มีช่องของเขาแต่เขาไม่ค่อยลงคลิป ที่ว่าจะไปถ่ายทอดสดเล่นในช่องของเขาอยู่ แต่เกรงใจเขา เพราะว่ามันไม่ใช่ช่องเรา เกรงใจเจ้าของช่อง อืมอร่อย
ไปต่างประเทศไม่ได้กินนะ
อร่อยไหมคุณ
อืม อร่อย
แต่คุณกินรสจัดไม่ได้เนาะ
อืม
มันไม่เผ็ด ที่ทำ ต้องเผื่อเขาด้วย เพราะว่าเขากินเผ็ดไม่ได้ ที่เป็นคนกินส้มตำเผ็ดกินอาหารรสจัด
ก็จัด จัดว่าไม่เผื่อให้คนอื่นได้กิน
เจ็ดนาทีแล้วคุณ เกรงใจผู้ดู
แกลืมฉีดอะไรเนี่ยป่ะ ลืมฉีดอะไร ซับปรุงแล้ว
ไปขายมุมนั้นทุกวันเลย
อืมแค่เยอะมาก เนี่ยผมกินไปครึ่งนึงนะ ยี่สิบบาท เยอะมาก ไม่เคยเห็นเยอะอย่างนี้ประมาณ ถ้ายี่สิบบาทที่เราเห็นตามตลาดมันจะเป็นถ้วยจานเล็กๆเนี่ยอันนี้แกให้สองจานเนี่ย เท่ากับจานละสิบบาท เยอะมาก ตลาดโต้รุ่ง
ป่ะ แปดนาทีแล้ว
อืม เอาละ ก็ถ้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ทาน ทานดูประมาณนี้นะดูสีสันครับ ว้าว สีสันที่เยอะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าผมครับผมครับตะโกนได้นะครับมือไม่พอ